สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม World War Two เกมมือถือแนววางกลยุทธ์สร้างฐานทัพทหารในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เปิดใหม่ของทางค่าย X7GAME อ่าทาง X7GAME ได้ทำการแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทย แจกทุกวันนะครับอ่ะแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง iOS และ Android สำหรับวิธีดาวน์โหลดเกมท้ายคลิปครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับสำหรับวิธีเล่นนะครับ ผมให้เรามาที่ยศตรงนี้ครับอ่านี่ก็จะเป็นยศของฐานทัพเรานะครับทุกคนนะอ่ามันก็จะมีให้เราทำ quest ต่างๆเนาะทำการช่วยเหลือกองทัพห้าครั้ง เก็บเกี่ยวอาหารตรงนี้นะแล้วก็กดคำว่าไปยังได้เลย มันก็จะพาเราไปทำ quest นะทุกคนนะอ่าพอเราทำ quest ในส่วนนี้ครบทั้งหมดทุก quest นะทุกคนมันก็จะให้เรานะผมกดเลื่อนยศของทหารของเราตรงนี้เนาะเห็นไหมครับมันก็จะเลื่อนยศไปเรื่อยๆเนาะจากร้อยโทเป็นผู้กองเนาะนายร้อยร้อยเอกนะครับพันเอกพลตรีพลโทพลเอกนะพวกนี้เนาะให้เราทำ quest ตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะเป็น quest ประจำวันนะที่เราต้องทำนะครับผมในส่วนนี้เนาะทำ quest ในส่วนนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น quest ในเรื่องหลักเหมือนกันนะตรงนี้นะครับทำการช่วยเหลือกองทัพห้าครั้งตรงนี้เนาะครับอันนี้ผมอรอช่วยเหลืออยู่เนาะนะครับแล้วก็เกมนี้จะมีในการต่อสู้นะทุกคนนะกดตรงนี้ครับ ตรงนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทเนื้อเรื่องหลักเนาะมันจะเล่นผ่านบทต่างๆนะทุกคนนะเห็นไหมครับของผมอยู่ที่บทที่สองเนาะป่าขุมทรัพย์เนาะกดท้าทายได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
กองทัพปฏิวัติเนาะกดได้เลยครับ ก็จะมีให้เรา จัดทีมตัวละครเนาะนะครับ ก็จะเป็นตัวละครนายพลนายทหารของเรานั่นเองเนาะมันจะจัดได้ทั้งหมดห้าตัวละครนะทุกคนนะมันก็จะแบ่งเป็นตำแหน่งอยู่เนาะเป็นรถถัง เครื่องบินนะครับทหารราบอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะแบ่งเป็นสายอยู่เนาะก็กดท้าทายได้เลยครับ มันก็จะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะครับทุกคนนะ ก็จะวัดที่ค่าพลังนะทุกคนเห็นไหมครับค่าพลังเนาะ จะมีหลอดเลือดเนาะ ต่อสู้กันนะครับ จะไหวไหมนะครับผม เลือดของผมเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ไหวครับไหวแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากดูก็กดข้ามตรงนี้ได้เลยนะ ต่อสู้คนป่านะทุกคนนะ เรียบร้อยครับชนะนะครับผม พอเราชนะก็จะได้รับพวก อี เอ็กซ์ พี นะครับ ทรัพยากรต่างๆเนาะ ให้เราต่อสู้นะครับผมใน เนื้อเรื่องหลักตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะผ่านด่านตรงนี้ไปเรื่อยนะทุกคนนะมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะเห็นไหมครับ สูงสุดอยู่ที่บทที่แปดนะครับผม ในส่วนนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ แล้วก็จะมีให้เราสร้างฐานทัพของเราเนาะ สร้าง สร้างฐานทัพทหารของเราเนาะกดตรงนี้ครับที่ว่างเนาะกด สร้างได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เราอัพกรงอัพเกรดอะไรต่างๆเนาะอัพเกรดนะ ไม่ว่าจะเป็น พวก ฐานทัพทหารใหม่นะครับนะ รูปปั้นเนาะเหมืองแร่นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ โรงพยาบาลนะพวกนี้เนาะเราก็สามารถ กดอัปเกรดได้นะครับทุกคนนะ อันไหนที่ขึ้นอัปเกรดแบบนี้ก็กดอัปเกรดได้เลยนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดนะครับผมมันจะทำให้ฐานทัพของเรานะผมแข็งแกร่งขึ้นเนาะ เวลาศัตรูนะครับผมบุกมาโจมตีของเราก็มันจะ ป้องกันได้ดีนะครับทุกคนนะ ฐานทัพอะไรพวกนี้ก็กดอัปเกรดทั้งหมดเลยเนาะอันไหนที่มันขึ้นให้อัปเกรดนะทุกคนนะ จะใช้เพชรในการอัปเกรดก็ได้นะ อ่านะครับ ตรงไหนว่างก็กดสร้างฐานทัพได้เลยเนาะ สร้างให้หมดครับผม สร้างได้เลย อ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับผมที่เราต้องไปยึดเอาเนาะถ้าเราอยากจะสร้างพวกฐานทัพเพิ่มเติมเนาะตรงนี้นะครับ เราต้องเข้าไปตีเอาเนาะตียึดเอานะ พอเรา อ่ายึดพื้นที่ได้ผมมันก็จะปลดล็อกนะ เป็นเหมืองทองโรงงานอาวุธอะไรพวกนี้นะนะครับ อันนี้เราต้องต่อสู้กับคนนี้เนาะท้าทายให้ดูครับ ก็จะมีให้เราจัดทัพทหารลงไปเนาะ เราสามารถกด พลังงานต่อสู้ทั้งหมดได้นะกดออกเดินทางครับ ผมว่าไม่น่าไหวแน่นอนนะ นะครับ ยึดพื้นที่ครับผม อึ๊บ โอ้โห ไม่ไหวแน่นอนครับผมนะ ทหารของผมประมาณ พันห้าร้อย นะ ของศัตรูประมาณ หกพัน กว่านะทุกคนนะ ไม่ไหวครับแบบนี้ กดข้ามไปเลย ยากครับผมนะ เราต้องมาพัฒนาฐานทัพทหารของเราก่อนเนาะ เสริมความแข็งแกร่งนะทุกคนนะ ไอ้พวกนี้แหละนะครับ อัพเลเวลสูงยิ่งจะ อ่า ยิ่งจะแข็งแกร่งเนาะ ตรงนี้นะครับผมนะ อ่า แล้วก็จะมี วี พี เนาะเกมนี้เนี่ย วี พี นะครับ ปลดล็อกสิทธิพิเศษต่างๆเนาะ อ่า แล้วก็เกมนี้ครับผมจะมี gift code แจกด้วยนะ สำหรับที่เติมโค้ดเรามาที่การตั้งค่าครับ รับของรางวัล โค้ดหาได้จากไหน สวัสดิการครับ มาที่รหัสของขวัญ ถุงอ้างสิทธิ์ กดการป้อนข้อมูลครับ กดคัดลอกได้เลย กดวางตรงช่องนี้ได้เลยครับผม ก็กดยืนยันการแลกเปลี่ยนครับ นี่นะครับ แค่นี้เองเนาะในการเติมโค้ดนะครับ อ่า แล้วก็ผมจะสอนวิธีการรับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน อ่า หรือประมาณ สามพัน บาทไทยเนาะ แจกทุกวันนะทุกคนนะ นี่นะครับ สามารถใช้ในการซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆได้ภายในเกมนะทุกคน ถ้าเราอยากจะใช้นะทุกคนให้เราหาแพ็คที่ต้องการที่จะเติมเงินได้เลยครับผม อย่างเช่นผมจะเติม อ่า เป็นแพ็ค เติมครั้งแรกนะเนี่ย ผมหาแป๊บหนึ่งนะ หาแพ็คแป๊บหนึ่งหนึ่งครับ อ่า แพ็ค วี ไอ พี แล้วกันเนาะ กดตรงนี้ โอเค กดซื้อไปก่อนอ่ะ นี่ครับ มันก็จะพาเรามาเติมแพ็ค อ่ะ ผมจะซื้อแพ็ค หกสิบแปด หยวนเนาะ กดติ๊กเข้าไปครับ อ่า ก็จะขึ้นหน้าต่างชำระเงินแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ คูปองมันก็จะใช้ให้เราอัตโนมัตินะ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม ชำระศูนย์บาทนะ กดชำระเงินได้เลยครับ เรียบร้อยครับผม วิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะ ใช้จนครบ หกร้อยสี่สิบแปด หยวนเนาะ หาใช้ครบวันนี้ พรุ่งนี้มันก็แจกเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ เอาง่ายคือแจกทุกวันนะนะครับ อ่า สามารถซื้อพวกแพ็คต่างๆได้เลยนะครับทุกคนนะ อ่า นะครับ แล้วก็ X เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วอ่ะ booster คลิกอัตโนมัติอะไรพวกนี้ก็ลองมาใช้ดูนะครับทุกคนนะ อ่า ลองมาเล่นดูนะผมสำหรับเกมนี้เนาะ เป็นเกมแนวสร้างฐานทัพ กองกำลังทหารในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะทุกคนนะ เปิดใหม่ของค่าย X เจ็ด Game นะ ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ iOS และ Android เรามาเล่นดูครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พอเราเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดของเกม World War Two แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ แล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะครับผม รับได้ทุกวันเนาะ สามารถใช้ในการซื้อแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คของตัวเกมนะทุกคนนะ แล้วก็แจก gift code สาม gift code เนาะ เป็น gift code exclusive นะทุกคนนะเนี่ย แล้วก็ gift code สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ สามารถนำไปเติมได้ภายในเกมได้เลยนะครับผม ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ อ่าดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ